สบายดีผมแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่้งประเทศและก็บสบายดีผมแม่พี่น้องฝีทางฟังไทยเบอร์สุขุสุขวนนะมี fc นอสแ์เรื่องนี้มาให้นะมีคนลาวเนี่ยแหละไปคอมเมนต์นะไ่เพจของเราเองนะแล้วจะบอกว่าคอมเมนต์ในเซิงนี่นะมันเป็นคอมเมนต์ของมนุษย์ทนะ้ำเลมนุษย์ท่ำนะ แล้วคอมเมนต์ว่าจะบอกห้ฮโ้เดอร์ว่าเป็นขี้ข้าคนไผ่ก็ได้ขอแต่่าเป็นขี้ข้าเสดีประสาที่ปไตยแบบตะเวนตกนะและก็เป็นขี้ข้าไทยก็พอ,พอนะเพราะนะเพราะขี้โซ่ตอแดดขี้ดูทูกละก็ด้อยค่าคนอื่นอันนี้เป็นคอมเมนต์ของเรานะบ่อยากเป็นขี้ข้านะเอ่อประเทศตะเวนตก นะเอา้าคือมึงไปเปลีป่ยนชื่อเฟซบุ๊กมึงเป็นชื่อภาษาลาวให้มันเลว้วซะสนะใส่หาสเตเก็ยัางอันอันเฟซบุ๊กกันของประเทศทางตะวันตกใส่หายนะบุจําเป็นต้องในะส่ได้ยาซุปไปใส่นะถ้าคิดแบบนั้นนะถ้าคิดว่าใส่ของเขากินของเขาหรือยอย่างกระยะนะไปะเฮ็ดเบียของเขาแล้วว่าเป็นคิค่านี่นะบึต้องใส่เฟซบุ๊กนะนี่เขาไปอยู่ป่าดงพงไพคนที่อัน ป่อทองป้าบ่อทองผีโบเทียวหุนะ่นน่ะเป็นคี้ข่าไทยนะ่ะเอออันนี้เห็นเกียดตโตกินไข่เกียดปลาไดกินน้ำแกงนี่นะนะบ่มักไทยเบื้องหนังไทยนะ่ะเป๊ะคนพวกนี้นะเบื้องหนังไทยดราม่าไทยอ,อ่ทาทังเพลงไทยใช้เงินบ้าทไทยนะ่ะเงินเก็บอยู่ในบัญชีส่วนหลายคนพวกนี้จะเป็นเงิน บาทไทยนะมีประพุ่มไทยนะและที่สำคัญที่สุดคนพวกนี้เจ็บเป็นมาในต้องไปหาหมอทางฝั่งไทยอ้ยังตกานนะคือ,อยังนี่นะเงินในบัญชีทั้งหมดนะยัง มีเงินบาทไทยอยู่นะคืออย่างกวนและแถมโมโพรในเพศของเราที่เข้าไปเบิง่งะนะยังมีเขียนเป็นภาษาไทยอยู่ยังเขียนเป็นภาษาไทยก็มีนะคืออย่างนี่นะไทยนะ่ะเขาไม่ได้ดูทูกหรอกถ้าเขาเ่้าความจริงและพิถูมนุษย์ถ้านะ พ่อตะกาคนพวกนี้บ่มักความจริงมักยอ่องเมีปป้นมักแบบโอสะนะบ่มักลงมือเฮ็ดแต่มักท่าให้คนอื่นเฮ็ดให้นะอันประเทศเสรีต่างๆหันบ่มักบ่มักแต่ว่าอันขึ้นซื้อบ่มักได้นะแต่สลอสล่าไปเที่ยวประเทศเขา <c oughs> <c oughs> เออนะ ผู้บกขี้โซโตเดนะนะผู้ที่นี่นะบ่ามักดูทูกคนอื่นหูอบอกว่าถ้าเกิดบ่ามักดูทูกคนอื่นอย่าซูปไปคอมเมนต์เขียนคำว่าขี้ข้าเด้นอนะยาซุปไปเขียนนะอันที่มึงเขียนขึ้นมาว่าเป็นขี้ข้าประเทศนั่นประเทศนี่อันนั้นมึงดูทูกอันนั้นว่าแน,นวใดให้เข้ากับตัวเอกนะ ทุกมือนี่บมแม่นระบบค่าทาานะทุกมือนี่ระบบค่า,าท่าทันเบิดไปแล้วนะมีแต่ยุคที่เอาเงื่อแหงไปเลกเงินนะจ๊ะนะค,คําว่าค่าทาานี่คือคนที่เฮ็ดเวียกให้ซื้อๆได้คือสมัยจะก,กี้หันนะที่ระบบค่าท่านคือบ่ได้เงินเฮ็ดเบีย้ยบ่ได้เงินนะเฮ็ดเบี้ยนั่งเจ้าจี้อยู่นั่นแหละนะ ได้ทุกเมื่อนี่คนที่เขาไปเฮดเบียกประเทศภาษาอ่าเสรีภาษาที่ปไตยกับเฮดเบียกอยู่ไทยนะฮูบอกมาเขาได้เงินไหน,นะเขาองเงื่อนแหงไปแลกเงินและไทยเขาก็จ้างมาด้วยเม็ดเงินนะม่มีภัยเป็นกี่ค่าภัยนะค่อยเฮดเบี้ยงให้เจ้าเจ้าได้เงินนะแล้วอ่าเจ้ามาจ้างค่อยค่อยก็ได้เงินนะค่อยเฮดเบี้ยงให้เจ้าเจ้าก็ได ผลสํมเร็จนะวินวินกันทักคู่นะนี่นะผู้ที่ผมมักดูทุกคนอื่นแต่ก็ไปคอมเมนต์มาคนนั้นไปเกณฑ์ทีค่าเป็นที่ค่าภายก็ได้พนายกเป็นภาษาธิ่ปไตยกับไทยนู่นนะพุ่นอยู่ในเวียดนามผลเบิ้องนังเวียดนามนี่เบิ้งนังแก้วเนี่ยอะ ไปเบิงหนังพวกนั้นฟังเพลงกับฟังเพลงเวียดนามฟังเพลงแก้วฟังเพลงอันนั้นไปพูดน,นะอย่าซุ้ฟังเพลงไทยนะอย่าซุเบื้องหนังไทยอย่าซุใไ้ของไทยเฮ็ดหนังกระยานะฟเฟืองเฟซบุ๊กนี่เรื่องโลกออนไลน์นี่อย่าซุบไปเข้าใกล้นะนี่นะเพราะว่าอันประเทศภาษาธิปไตยได้นี่เป็นเจ้าของนะเฟซบุ๊กนี่นะอย่าซุบไปเล่นนะ เบื้องกับเบื้องข้าวลาวไปรูดนะเดี๋ยวซุปไปสโลสแล้เบื้องข้าวทางฝั่งไทยเบื้องหนังไทยละครไทยฟังเพลงไทยเนี่นนะเดี๋ยวซุปไปเบื้องเดี๋ยวคอจีด้า,าว่าอุ้ยอีพวกโตเกียดโตกินไข่เกียดปลายกินน้ำแกงคอจีเอิญมาสิเดอนะคูผ่ผมักด้วยค่าคนอื่นแต่สามารถคอมเมนต์เขียนออกมาได้ว่าไปเป็นขี้ข้าวนะ คืออย่างสตินะคืออย่างสมองเอินอทุกเมื่อนี่บุมีไพรเป็นที่ค่าไพรเดอนอกแกตัวเองเป็นที่ค่าตัวเองนะนะบุมมีไัยเป็นที่ค่าไพรนะแม้จะโตัวเจ้าเองนะั้นได้เป็นที่ค่าของตัวของเจ้าเองนะ พอทุ่งเมื่อนี่ปากทองมันต้องใส่เงินซื้อกินซื้อจ่ายเจ็บป่วยหุงหมอก็ต้องใส่เงินฉะนั้นแล้วจะต้องลากสังขารของเจ้าไปหาล้อเฮดเวียกส่วนนายจ้างที่จ้างจะนั้นนะ่ะเขาให้เม็ดเงินเจ้านะ่ะเจ้าโบได้เฮ็ดงานให้เขาฟรีนะ่ะฉะนั้นแล้เขาจังเอิ้แจะว่าเอาเงายแหงนะ่ะเอาความคิดเอานี่นะ่ะกําลังวังซาในชีวิตนี่เข้าไปเลขเงินนะ่ะคำว่าคิดค่าคือคนที่บบได้เงินเฮดเวียกเขาซื้อ,อนะ่ะ สมัยยุคดึกจำบันคนแหละนะยุคนี้บ่มนะีแล้วเด้อนะแล้วคนไทยเขาก็ไ่ได้คิดว่าคนลาวเป็นขี้ข้าไม่แต่ตะก,กะของนี่แหละมนุษย์ถ้ำลาวบางโตัวนี่แหละนะที่ยังคิดว่าอยู่ในยุคขี้ข้านะเพราะว่าพวกเขายัอยู่ในถ้ำเดี๋วาันได้ออกสู่โลกภายนอกนะบุกกาออกสู่ปากถ้ำกลัวความเจริญย่านความจริงนะพัดยากสัมผัสกึ่งกึงกลางกลางหูบ่นะ คล้ายๆแบบโอ้จีออกไปสู่โลกภายนอกยันแสงแดดยันดำยานหอนยันไม้เสียนะโอ้มุบจุโมงเก้าสุดท้ายเราบปเห็นแสงมุดตืตตต่อยู่ <c oughs> <c oughs> พยายามออกสู่โลกภายนอกหลายๆเด้อนะบทสั้นนี้จะรักการอยู่โมงเก้านะออกสู่โลกภายนอกปับเปลี่ยนแสงสีขึ้นมาแน่นะนึะนะ ฮ้อนะเหตุว <amounts of audio writers> ่าบอกจะบอกให้ห <Labor ator il fi> ู like <Heather> ้เด้อ่นเป็นคี้ขค่าคนไผ่ก็ได้ขอแต่ย่าเป็นคี้ขค่าไทยอือมึงยังเป็นคี้ขค่านี่แหละนะเซเลปภาษาที่ปไตยอยู่เพราะมึงกันยังใส้เฟซบุ o กเขายู่เด้อนะส่วนทางฝั่งไทยนะนะนะมึงยังไส้ยังกินของไทยยังเบิ้งหนังไทยอยู่นะสู้ใบยาวไหลายเด้อนะบุคือ